หลังจากที่เราได้ทำการถอดผ้าหลังคานะครับในรถ Hyundai เอช วัน ออกมาแล้วครับเราก็จะเห็นโครงสร้างภายในนะครับรวมทั้งเห็นไหมครับตัวนี้นะฮะก็เป็นตัวสักหลาด นะครับก็ไม่ได้เป็นตัวซับเสียงเลยนะครับเรามา test ดูนะฮะ นะครับไม่ได้ช่วยซับเสียงนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก่อนที่เราจะทำการติดตั้งตัวแผ่น damp เข้าไปนะครับเดี๋ยวเราจะทำการนะครับถอดผ้าสักหลาดนี้ออกมาแล้วก็ทำความสะอาดพื้นผิวนะครับแล้วก็ทำการติดตั้งตัวแผ่น damp เข้าไป นะครับในส่วนตรงนี้เห็นไหมครับเห็นนะฮะตัวโครงสร้างพวกนี้นะครับที่เป็นสนิมพวกนี้นะครับไหนๆเราถอดมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะใช้น้ำยาเคลือบกันสนิมให้ทางลูกค้านะครับอันนี้นะครับเป็นการบริการนะครับนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูนะครับขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการติดตั้งตัวแผ่น damp นะครับติดตั้งแบบไหนนะครับให้ damp กับตัว body รถมีการยึดเกาะก็ได้ดีเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับสำหรับขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับในส่วนของตัวหลังคานะครับในรถ Hyundai เอช วัน คันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเรามาดูงานติดตั้งแผ่น damp ของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์เห็นไหมครับเลือกใช้แผ่น damp นะครับซึ่งมีคุณภาพของยี่ห้อแคลิเบตนะครับมาทำการติดตั้งเข้าไปเราจะมีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงนะครับพอ damp ปุ๊บมันยึดเกาะตาม body รถนะครับจะขึ้นลายตัว body เราเห็นนะครับและนอกจากนั้นนะครับเรายังได้นำเทคนิคในการสร้างตัว enforcement นะครับเพื่อมาทำโครงสร้างตัวแผ่น damp ให้มีความแข็งแรงแล้วเพิ่มการยึดเกาะให้ดียิ่งขึ้นนะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับแล้วมาดูการซับเสียงเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะซับเสียงได้ดีมากๆนะครับไม่มีค่าพวก white suppression เลยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะนำส่วนอุปกรณ์หลังคามาทำการประกอบแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับหลังจากที่เราได้เห็นนะครับเทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับในส่วนตัวหลังคานะครับในรถ Hyundai เอช วัน คันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเห็นไหมครับเราก็ได้นำนะครับตัวผ้าสักหลาดของตัวหลังคานะครับมาทำการประกอบเข้าไป นะครับก็เป็นที่ทราบวันนี้นะครับในการที่เราทำการติดตั้งอยู่ตัวแผ่น damp นะครับเราจะต้องมาทำการถอดอุปกรณ์ต่างๆนะครับสำหรับทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับเรามีเครื่องไม้เครื่องมือเฉพาะมาทำการถอดอุปกรณ์ต่างๆเห็นไหมครับทุกอย่างเหมือนเดิมหมดนะครับไม่มีริ้วรอยนะครับในการแงะการงัดทุกอย่างเหมือนเดิมหมดนะครับนะครับนี่คือผลงานนะครับที่ทางลูกค้านะครับมอบความไว้วางใจให้กับทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นตอนนะครับในการ damp ในส่วนของตัวหลังคานะครับในรถ Hyundai เอช วัน คันนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนสมาชิกนะครับมาทำการตรวจสอบนะครับขั้นตอนในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp ในรถ Hyundai เอช วัน รวมทั้งขั้นตอนในการประกอบอุปกรณ์ต่างๆนะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับมาดูขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการประกอบของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับอันดับแรกนะครับเรามาดูในส่วนตัว ตัวตัวหลังคานะครับ หลังจากที่เราทำการติดตั้งแผ่น damp เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ดูขั้นตอนในการประกอบดูครับเห็นไหมฮะนะครับเห็นไหมครับ นะครับ ประกอบแนบสนิทเหมือนเดิมนะครับริ้วรอยนะครับไม่มีนะครับรอยงัดรอยอะไรไม่มีเลยครับถึงมาเก็บเรียบร้อยนะครับ เรามีเครื่องไม้เครื่องมือมาทำการถอดโดยเฉพาะเห็นไหมครับดูขั้นตอนในการประกอบในส่วนตัวหลังคาเห็นไหมครับของทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์เห็นไหมครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นตอนในการประกอบในส่วนหลังคานะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนอื่นกันต่อนะครับสำหรับขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับในส่วนของตัวประตูสไลด์นะครับในรถ Hyundai เอช วัน คันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับวันนี้เราได้เลือกใช้แผ่น damp ซึ่งมีคุณภาพของยี่ห้อแคลิเบตนะครับมาทำการติดตั้งเข้าไปนะครับจะมีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงครับเวลา damp ปุ๊บมันจะยึดเกาะตาม body รถนะครับจนขึ้นลายตัว body เราเห็น และนอกจากนั้นนะครับเราจะได้นำเทคนิคนะครับในการสร้างตัว enforcement นะครับเข้ามาติดตั้งที่ตัวแผ่น damp นะครับเพื่อเพิ่มความแข็งแรงและเพิ่มการยึดเกาะให้ดียิ่งขึ้นนะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับงานติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp ในส่วนของตัวประตูสไลด์ในรถ Hyundai เอช วัน คันนี้นะครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนสมาชิกนะครับมาทำการตรวจสอบนะครับการประกอบอุปกรณ์ต่างๆ หลังจากที่เราได้ทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับในรถ Hyundai เอช วัน คันนี้นะครับเรามาดูอันดับแรกนะครับเรามาดูในส่วนของตัวประตูสไลด์นะครับนะครับ ระบบกลไกนะครับหลังจากที่เราทำการติดตั้งแผ่น damp เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับระบบกลไกก็ยังทำงานเหมือนเดิมนะครับแล้วเรามาดูนะครับในส่วนของตัวประกอบอุปกรณ์ต่างๆนะครับในส่วนประตูสไลด์เห็นไหมครับดูการประกอบนะครับนะฮะนะฮะ ทุกอย่างนะครับประกอบเข้ารูปหมดเลยนะฮะนะครับไม่มีการเผยอนะครับแนบสนิทไม่มีริ้วรอยนะครับนะฮะเห็นไหมนี่คือขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการประกอบอุปกรณ์ต่างๆในรถ Hyundai เอช วัน คันนี้ก็ก็เสร็จแล้วครับในส่วนของตัวประตูสไลด์นะครับเรามาดูในส่วนของตัวประตูนะครับทางด้านหน้านะครับดูครับ หลังจากที่เราทำการติดตั้งแผ่น damp เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ เรามาดูครับการประกอบเห็นไหมฮะ นะครับ แนบสนิทเห็นไหมครับไม่มีการเผยอนะครับนะครับ ทุกอย่างนะครับแนบสนิทหมดนะฮะ นะครับเห็นไหมแล้วดูครับไม่มีริ้วรอยอะไรทั้งสิ้นนะครับ นี่คือขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการประกอบอุปกรณ์ต่างๆของทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับ อยากจะได้งานติดตั้งแผ่น damp ที่ดีๆ ได้มาตรฐาน และที่ประเด็นสำคัญนะครับ ก็คือขั้นตอนในการประกอบอุปกรณ์ต่างๆ ทุกอย่างจะประกอบได้แนบสนิทเหมือนเดิมนะครับ ก็เชิญได้ที่โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับ แล้วท่านจะพบกับเทคนิคในการติดตั้งแผ่น damp ที่แตกต่างจากที่อื่นโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ